สวัสดีครับวันนี้จะมาปั่นน้ำแตงโม
มีอะไรบ้างอุปกรณ์ฮะ
น้ำแข็ง
น้ำแข็งนม
แตงโม นม
แล้วก็
นม นม
แตงโม โอเค ทำอะไรครับ
ใส่เลยนะ
ใส่เลยครับ ใส่เท่าที่อยากใส่ครับ
น้ำแข็ง
ใส่น้ำแข็ง ว้าย จะเยอะไปเปล่า พอแล้ว อ่ะ เอาแตงโมเยอะๆหน่อยไหมไหลแต่ถ้าใส่เกินเท่าไหร่ ดูนี่เกินยัง
มันเกือบ
340
ไปแล้ว แล้วต้องเอาน้ำแข็งออกก่อนนิดนึง ถ้างั้นแตงโมจะใส่ได้ไม่เยอะ
งั้นก็ใส่ไม่ต้องเยอะมาก
เพราะเราจะปั่นแตงโมไม่ใช่ปั่นน้ำแข็ง
โอเค เราจะปั่นแตงโมไม่ใช่ปั่นน้ำแข็ง พอแล้วทางนั้นน้ำแข็ง
น้ำแข็งเอาสัก100ก็พอ
เอาเท่าไหร่
โอเคพอน้ำแข็ง
โอเค เอาทิ้งเลยก็นั้นทิ้งเลย เอาเข้าไปมา พอแล้ว ราดนมลงไปนิดนึง
ได้นมเหรอ ไม่มาอย่างเลย
โอเค
โอเค
เอาอีกไหม เอาสักชิ้นสองชิ้น อีกสักชิ้นเล็กๆหน่อย
โอเค
โอเค ระวังมือนะ เขย่าเขาหน่อย โอเค เขย่าเขาหน่อย เขย่าเขาอีกนิดนึง นั่นแหละ ค่อยๆเอียง เป็นเครื่องปั่นแบบไร้สายใช่ไหมครับ เมื่อกี้ชาร์จแบตในนิดเดียวไม่รู้จะปั่นแรงไหม แบตมันอ่อน โอ้ เริ่มเป็นดูเป็นนมชมพูแล้ว แบตหมดหรือเปล่า เขย่าเขย่าเขานิดนึง
ไอเดียไปซื้อมาอย่าปากอย่าปากคนถ่ายคลิปอยู่อย่าปาก อย่าปากคนถ่ายคลิปอยู่อย่าปาก ถ่ายคลิปอยู่อย่าปาก
น่าจะพอแล้ว
เอากลับมาอีกด้านหนึ่ง เอาลองมาดูก่อนเดี๋ยวเพิ่ง
ลองมาดูกัน คนไหน ว้าว
เป็นยังไง
ได้แล้ว
เอามาดูสิ เอามาให้ดูหน่อยสิ เทลงเลยนี้บอก จะลองชิมบอก ต้องใส่แตงแม่ว่าไม่อาจจะไม่ต้องใส่น้ำแข็งเลยอะลองดูดิ โอเค
มายก